ใจ การปักจำอมเจกับปอ
ปักจำก็ได้แต่ว่าต้องมีน้ำยาเจงหากบางเตียมันก็เน่าเหีย
ครับ อ๋อครับผม
คือเอาไปตั้งลงดินครับมันจ้ำ
มันจำ
ครับ
นะครับอันนี้คือต้นครูต้นครู
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีเจ้า
ครับ
อันบ่เอาบ้านปอเย็นดีกว่าเอาไว้ดีกว่ามันอยู่ตะไดดีกว่าบ่มั่นใจให้ไปพอกับตีกันแล้วก็มาซ่อมไม่จ้า
เสาตั้งดินนั่นน่ะ ตันขาจัดได้
อ๋อครับ
บ้านป่อเนาะเจ้าขอบคุณนักๆที่ป่อบอกเลยตีบ้านนี่ป่อนั่นน่ะว่าอยู่ตรงไหนเอียเจ้า
ครับผมเอา ครับ ครับเดี๋ยวเนอะน้องเดี๋ยวอันจ่วยจดเบอร์โทรศัพท์ของอีปอบไว้ตัวน้อ
อ๋อได้เจ้าได้เจ้า
ครับเพื่อว่าเข้าบ้านอย่างไรก่อนเข้าไปโทรบอกเปิ่นเดี๋ยวนี้เดินสายอย่างสายยันเนี่ยครับทุกวันนี่นะ
เจ้า บุญกับบุญจูนะป่อเนาะ
ครับ
ปอเอาเบอร์โทรศัพท์บ้านปอมครับครับ054
7 7
สี่
7 7 2 0 3 0
7 7720
30
30ครับนี่บ้านเบอร์บ้านปอเย็นนะครับเนอะ
772030นี่เนาะเจ้า
ครับผม
หัวควง
ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้าป่อ
บัตรครับ ครับ ครับ
อายุยืนๆเนอะเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับ บ้านปอเย็นเนี่ยถ้าสมมุติท่านใดจะเข้ามาในเมืองนะครับมาในเวียงเนี่ยไปติดข้างวัดหัวควงเอาเจ้าเอี้ย ติดกำแพงวัดหัวควงฮะนะบ้านปอเย็นมีอยู่หันสองหลัง นะครับอยู่ติดตั้งเหนือวัดหัวควงเนี่ยพี่น้องเหยนะครับไปเตอะมีเก้ามะขามอยู่หน้าบ้านใหญ่ๆฮะนะนอปอนอ
ครับ
นะครับนั่นคือบ้านปอเย็น ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับผม
สวัสดีเจ้า
ครับวัดครับสวัสดีครับได้ยินแล้วครับ
ฝากอันนี้ไปเป็นข้อคิด
ครับผม
คนไทยโบราณเลี้ยงลูกหลานกันมา เจ็บไข้รอดได้ด้วยยาสมุนไพรมีไว้มากมาย หมอดี มีเยอะใช่จะหาเงินมาใส่กาย จะจนหรือมีมากมายสมุนไพรมีไว้
นี่นะ
รอบกาย
เสียงหมอชลีป่อนี่
ขอให้กำลังใจพอเย็นนะเจ้าเด้อนะจะได้เฮากับจึงได้ช่วยเหลือกันอยู่นะพอเนาะ
โอ้ ครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับมีโอกาสออกเทปเนาะ
เจ้ากันเจ้าเนาะอันนี้ยังหมาเก่านะท่านเอ๋ย
เออ เออเสียงเหมาะแต่ฮะบ่ได้ยินสักเตือนนึกว่าแม่อันพองสีมา
นะ
เอาขอบคุณหมอชลี
หมอปูชีวโกมารพัจโจนะหมอองค์แรกของโลกมันเป็นหมอขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเจ้าเจ้าปล่อยเย็นว่านะถูกต้องแหละเจ้าคนจะมาทำและปฏิบัติตรงนี้ได้ต้องมีศีลเนาะ
ครับ
ครับ
ละกิเลสโลภ โกรธหลงตรงนั้นได้นะเจ้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะเจ้าใน
ครับผม
สมัยโบราณคนนี้มาอยู่แล้วนะเจ้านะปอให้กำลังใจนะเจ้านะท่านพระวัดเจ้า
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่เลี้ยง
เจ้า
นะครับป่อปีนี้80แต่ได้ก็ติดปอของอ้วนก่อน
84
ป่อเย็นเนี่ยบ่ใจว่าน้องเนาะซอซอยนะครับ84ปีป่อเย็นที่ดูแลเรื่องของสมุนไพรเรื่องสุขภาพแล้วก็ย่างตัวก้นสมาร์ทนะครับขึ้นคันไดสวทนี่2จันเนี่ย ก้าวต่อก้าวกับผมเลี้ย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  มาเนี่ยวิทูลเหยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพ84นะครับหลังตรงเนี้ยก็แล้วกันนะท่านได้มาหันปอเย็นนะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านครับ
สายนี่ขอสงวนน้ำเนอะ
โอ้ยมีแผงหูจักกะเสียงตี
อัน วันนี้มีอยู่สองสามเรื่องที่จะกราบเรียนปอเย็นด้วยความเคารพรักก็คือ
ครับผม
ของ ปูมพญาเรื่องของยาพื้นเมืองสมุนไพรเนี่ย
ครับ
คน เฒ่าคนแก่เป็นลาบไปฮื้อเนี่ย สาเหตุอันหนึ่งคนทั้งหลังบ่ฮู้จักไม่ยา นะครับสองเปิ้นจะฮื้อเป็นปริศนาคำ แก้ปัญหาเอาจนว่าเปิดรองม่อนนี่นะครับยกตัวอย่างที่นะครับ
อืม ยาแก้บ้อง
ครับ
ผมอยากให้ปอขยายความตัวนี้นักๆนะครับเพราะว่าคน บางครั้งเป็น อย่างก็ยังแบบต้นน้ำคอก นะครับ
เออ
ต้น ปากน้ำต้นก้นน้ำคอกก็จะคือเป็นลักษณะจะนี่นะครับอันนี้เรื่องยาจบไปให้กับลังไก่ปอเย็นเนอร์
ครับ
ครับผม
แถมเรื่องหนึ่ง ปอเย็นในฐานะเป็นคนบ้านหัวควงเนาะ
แม่นครับ
ที่เปิดสร้างวัดหัวควงท่านเป็นบูรณะครับเป็นการดีที่สุดหอไตจะรู้นะ แต่ผมขอติชมในฐานะที่เป็นคนเมืองน่าน ที่เพื่อกอว่าสีที่ตาหอไตนั่นน่ะจะผิดเพี้ยนจากของเก่านอกขอฝากไว้พิจารณาจิมนะครับ
ครับผม
ขออันละอย่างเดียวครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ อันนี้
เพิ่นยาไปแล้ว
ครับอันนี้สายจากอำเภอเวียงสาบุญปอเฮย
ครับ
นะครับอ่ะอันนี้ก็ฝากในส่วนของผู้ที่มีส่วนของปากน้ำต้นก้นน้ำคอกปอ สมัยก่อนกำอูเนี่ยเป็นห้อง
เป็นปริศนาหมด
เป็นปริศนาหมดนะครับเปอะลองนั่น นะครับยาแก้บ้องครับปอก
ครับ
นะฮะสมัยก่อนก็เปิ้น จะเอาอันหินมาแล้วก็ฝนนะปอเนาะเฮ้ยสมัยก่อนหมอชาลีก็กินลุ้นน่ะสมัยจันเกิดนั่นนะ
ครับ
ครับเพราะว่ารุ่นผู้ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับปีพระวัฒน์ครับผมปุ้ยครับ
โอ้โหปุ้ยครับ ครับกำลังจวนปอเย็นออกอากาศมีอย่างรายงานกันน้อยกา
ครับวันนี้กันเราเดินทางปีครับวันนี้เดินทางปิกกับหนุ่มหลวงบางครับ
ครับผม
เดินทางโดยรถยนต์กับท่านชัยเดชกับปีประสิทธิ์กับอันคุณเอกครับ
ครับ
เพราะว่าอันพระเจ้าทรงของผู้ว่า ครับนักกีฬาเรือพายขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วก็ออกมาบุกกับปิกมาตั้งรถเพราะว่าจะมาสำรวจเส้นทางเส้นใหม่ดีที่รถโดยสารจะวิ่งเนี่ยพอดีได้รับเกียรติจากหนุ่มหลวงบางของวิทูลครับ
ครับ
ที่กำลังออกมาถึงใกล้จะถึงที่ไหนแล้วก็ เมืองน่านครับ
โอ้ยังอยู่เขตห วงพระบางอยู่ อยู่ของ สปป.ลาวอยู่นะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับ
บรรยากาศแต่ว่าที่ผมบอกว่าสิ่งที่เขาประทับใจคือเขาได้นั่งเฮือประเพณีของเปิ้น เป็นเฮือประเพณีตี้พอ ถ่ายทอดสมานะครับ แต่ว่าสตาร์ แล้วสตาร์บ่ถ่ายทอด
แม่นละครับ แม่นละ
ทอดของอันทีวีของอัน ฮัลโหลครับ
ครับผม ได้ยินอยู่ครับ ได้ยินอยู่ครับ
ของอันของท้องถิ่น พอเจ้าบ้านเปิ้นหันเปิ้นยินดูคนเมืองน่านครับ เพราะว่าเป๋นเฮือตี้ไม่ <laughs> เป๋นเฮือตี้จะแข่งประเพณี
ครับ
เฮือขายหญ้านะครับแต่เปิ้นบอกว่า
นั่นเนาะ
บ่เป๋นหยัง ปี๋นี้มาแข่งเฮือประเพณีก่อน เพราะว่าแข่งกับเฮือเที่ยวเนี่ย เป๋นเฮือสูตรบ้านเปิ้น
ครับ
เฮือสูตรนี่เป๋นช่างมาจากพิจิตร เป๋นโคตร เป๋นหยังของตี้เมืองไทยหมดเลยปี้
อันนั้นก็
ก๋านพายนะครับ
ครับ
โอ้โห ไม้พายแม่นหมดเลย
อืม
ลงพายปี๋ไรจนพอเด้อ 30 ใบ ยังอยู่ตี้โป๊ะอยู่ของเปิ้น
<laughs> ถึงว่า
ครับ แผง คุณดูละอ่อนครับ วันนั้นแม่ป๊อบยังพายบ่ไปครับ
นั่นนะกะ ก็นะครับ
ไอ้ผู้ว่าก็ประทับใจ โดยเฉพาะเรื่องของการประสานงาน ผมบอกเลย แต่หมู่เฮาคือว่าถ้าเฮามาเอาแชมป์สมาเด้อ ปี๋นี้นะ
ครับ
ยกเนี้ยมานะ ปี๋หน้าเปิ้นบ่เจิญแล้ว เหมือนคุณพิทูลว่านั่นน่ะ แต่เดี๋ยวนี้เฮาได้หลากหลาย โดยเฉพาะเรื่องของประเพณีดั้งเดิม
ครับ
มีก๋านว่าคุณพิทูล เดี๋ยวผู้คุณพิทูลเดี๋ยวเตียนแจ้งเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ หนุ่มหลวงพระบาง ครับ
อันเวลาเปิ้นประเพณีตังนี้นะฮะ เปิ้นมีคล้ายๆ ว่า ก่อนจะลงเฮือเนี่ย เปิ้นมีก๋านบอกเจ้าตี้เจ้าตาง กิ๋นน้ำสาบาน คล้ายว่าภาษาเฮาว่าแจ้งก่อน แจ้งก่อนว่าห้ามเล่นก๋านพนัน ห้ามล้ม ห้ามล้ม ห้ามมวย ภาษาเฮาเนาะ
ครับ ครับ
ห้ามจุกเหียกับบ้านต่างบ้าน คือแข่งอะแข่งแต๊ๆ เวลาเอาก็เอาแต๊ๆ ก้านก็คือก้านแต๊ๆ บ่มีก๋านหักหลังกั๋นตี้ไหน
อ๋อ
ห้ามสาบานกั๋น โอ้ พระเจ้า ประเพณีนี่สุดยอดเลยล่ะ
ครับ
มันเฮา 30 ปี๋ก่อนนะ แต่ว่าเงี้ยเขาเป๋นเงี้ยสูตร เงี้ยสูตรบ้านเฮา แบบเฮาก็คือเฮียหง
เฮียหง ครับ เฮีย
หงนั่นน่ะ
ฮะ เฮียบ่ได้ปรับปรุงเตื้อ
แต่เฮียเขาปรับปรุงแล้ว ปั้นว่าปลูกจะลาดจะลาดเน่อ
อ๋อ ครับ
เอาก้านเขาสุดเล่มกึ่งน่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยไป
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรานั่งฟังกันเนี่ย
วันพูกเอาภาพเอาหยังมาผ่อจิมเนาะ เนาะครับเนาะ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมได้ยินชัดเจนครับ
สวัสดีครับนะครับ
ครับผม
วันนี้เขามาที่นี่ได้หลายอย่างครับเนี่ยนี่คือว่าเป็นเอามาร่วมประเทศนี้คือเอาแค่เรื่องของความเป็นเพื่อนบ้านความ สมานความร่วมมือกันนะครับ
ครับ
อายุหลายอย่างได้ด้านความคิดชีวิตคิดว่าทำนะครับทางว่ามาช่วยนะครับและสิ่งมันอยู่เข้าใจคือกติกาเขาก็ที่จะ ในการอย่างเงี้ยเขาจะว่าการเป็นภาษาเป็นข้อห้ามห้ามเดียวผม
อ๋อ
นี่คือข้อที่ผมตอบก็คือห้ามย่างพายก่อนถึงเส้นชัย
<laughs>
สิ่งที่เราน่าจะเอามา ลองดูนะครับครับมาอู้กันดูนะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดส่วนหนึ่งนะครับท่านชัยเดชนะครับ ครับผมขอบคุณครับท่านครับ ครับวันผูกรายละเอียดต่างๆก็คงจะฮือปุยได้มาอู้กับ คุณวิทูลก็หลายๆส่วนตัวนะครับ
เดี๋ยวได้รับดูครับ
ครับผม
ตามหนู
ฮัลโหลปุ้ย
ครับปิยาพ่อ
อ๋อครับ
ครับผมวิกเตอร์
อ๋อครับครับครับสวัสดีครับท่านเป็นจะได้พ่อง
ผมตกใจเลยเอาสาธุคุณเลยที่เจ้า บ้านเอามาเนาะ
เออ
บ้านแสงดาว
ครับ
บ้านน้ำรับพะเยาวัดมา
ครับ
ไม่ได้รับเมื่อคืนครับ
เพราะยังเอาเสียงดัง
โมงมาพังนะครับ
โอ้
เปิดห้องลุกเป็นคืนนะครับมาตอนตี 3ครับ
เหรอ
เป็นใจขาดนานโมงมาพังนะ
ครับ
ได้รับได้นอนฟาเราได้มา500,000หมด ได้ 500,000
ครับ
แอกละออนคนละหมื่นคนละหมื่น
500,000 กีบนี่นะ อ้าวขอบคุณครับพิเศษ
แผงนะแผงมาถึงว่าแผงเนี้ยนะ
ครับ
2 นิ้ว สลาข้อเอีย
นั่นนะครับเพราะ
ของบ้านเราไปข้อปั้งบนสนามหัวใต้เนาะ
แม่นกะ
เอากันดีว่า ช่วงสามให้อยู่ดี
ครับขอบคุณนะพิเศษเสียงมันบอกใครชัดนี่ครับขาดหายไป ไปละครับเอาละครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับวันผูกก่อคงติดตามเรื่องของการแข่งขันเฮียนะครับก็ถือว่าไปเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะปอเย็นนะครับคงบ่ได้ไปเอาแป้เอาชนะเนี่ยเพราะว่าเฮียบ้านเฮามันเป็นเฮียบางๆเฮียตึงวันนี่เฮียเมืองน่านนะแต่ว่าปุ้นเนี่ยปะทวหนาเป็น2 นิ้วกาแผนมัน <laughs> บ้านเฮาเหลือ2 เซน นะครับอ้าวก็บ่เป็นหยังครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของธรรมดานะครับเอามาอู้เรื่องสมุนไพรก่อน ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ตัวแทนบ้านหัวพวงนะเจ้า
ครับผม
กำหอไต้นั่นนะ
ครับ
เพิ่นสร้างมาเป็นว่าปีสองปีมันก็เก่าแล้วเพราะคนตีเพิ่นเตือนมานั่นเขาก็ขอขอบคุณเนอะแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างมาได้ ที่ก่อนๆนั่นก็คือตุ๊เจ้าทำนั่นนะที่เป็นสีเขียวนั่นนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้คือว่าหอไตตอนที่มันเริ่มนี่บ่มีคนมาดูแลพอกันได้นายทุนมาทำกับป้ากันมาติมาเตือนกันบอกสปะสเปดนี่แหละ
อืม
อีดูตุ๊เจ้าของกะ
ครับ
ใจมาไปชอบไปว่าให้เปิ่น
อ่ะขอบคุณครับจะได้ก็เป็นตี้เผื่อกอบ่เป็นหยังครับเขาก็แก้ไขกันไปครับ
แก้ไขมาได้แล้ว
แปลงแล้วแล้ว
อ๋อครับ